สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้าวันนี้นายโดนัลด์ ทรัมป์ได้มีการแถลงข่าวด่วนเกี่ยวกับการนับคะแนนการเลือกตั้ง โดยมีการกล่าวหาว่าพรรคเดโมแครตไม่สามารถได้รับชัยชนะได้อย่างซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นที่มาของการเลือกตั้งผ่านไปรษณีย์ที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าการโหวตและการนับคะแนนผ่านวิธีนี้จะโปร่งใส โดยนายทรัมป์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าถ้านับคะแนนโหวตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ชัยชนะจะต้องเป็นของเขา ขณะที่วันนี้ทางทรัมป์ก็ได้มีการขู่ฟ้องศาลตรวจสอบทุกรัฐที่ไบเดนคว้าชัยชนะ เนื่องจากเชื่อว่ามีการโกงการเลือกตั้ง ส่วนปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้ปิดบวก หลักๆมาจากประเด็นที่ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ จะไม่มีพรรคใดครองอำนาจเบ็ดเสร็จในสภาคองเกรส โดยพรรครีพับลิกันมีแนวโน้มที่จะยังคงครองเสียงข้างมากในวุฒิสภา จะเป็นผลดีต่อตลาดการเงิน ทำให้การออกกฎเกณฑ์มีความเข้มงวดมากขึ้น และการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลในสหรัฐ ภายใต้การบริหารประเทศของไบเดนนั้น เป็นไปได้ยากมากขึ้น โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด มีมติเป็นเอกฉันท์คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดการณ์ และจะยังคงซื้อพันธบัตรรัฐบาลตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี อย่างน้อย หนึ่งจุดสอง แสนดอลลาร์ต่อเดือน สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ปิดในแดนบวก ตอบรับคาดการณ์ที่ว่านายโจไบเดนจากพรรคเดโมแครต มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ ทำให้เกิดแรงเข้าซื้อหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของนายโจไบเดน โดยเซ็ตอินเด็กซ์ปิดบวกถึง สี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด จุด หรือคิดเป็น สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่น นำโดยหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีและกลุ่มโรงไฟฟ้า ขณะที่ดัชนีนิกเกอิปิดบวกไป หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอสปีเกาหลีใต้ปิดบวกไป สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวกไป สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมัน สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เนื่องจากความกังวลถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นและการปิดเมืองจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ขณะที่สัญญาทองคำตลาดโคเม็กปิดพุ่งขึ้น สองจุด หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ เรายังแนะนำให้ชะลอการลงทุนในสหรัฐ เนื่องจากเป็นช่วงการเลือกตั้งที่ตลาดมีความผันผวนสูง ประกอบกับผลประกอบการของหุ้นหลักๆ ได้ทยอยออกมาแล้ว ทำให้ในระยะนี้อาจขาดปัจจัยใหม่ๆมาเสริมตลาด โดยเรามองว่าไม่ว่าฝั่งใดจะได้รับชัยชนะ หุ้นในระยะข้างหน้าก็มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นตามพื้นฐาน และเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ขณะที่ยังแนะนำให้ชะลอการลงทุนในฝั่งยุโรป เนื่องจากยังมีปัญหาเรื่องของการระบาดโควิดระลอกใหม่ และการปิดเมืองที่อาจทำให้แนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกลับมาหยุดชะงักอีกครั้ง โดยในช่วงนี้ให้เน้นน้ำหนักไปที่การลงทุนในจีน เช่นกองทุน เค เอฟ เอ China ที่เน้นการลงทุนในหุ้นที่อาศัยอุปสงค์ในประเทศจีนเป็นหลัก ในขณะที่ฝั่งเอเชียโดยรวมก็มีความน่าสนใจ แม้อาจมีความผันผวนตามฝั่งตะวันตกอยู่บ้าง เช่นกองทุน Principal เอ พี ดี ไอ หรือกองทุน เค ที India ในขณะที่กองทุนอสังหาริมทรัพย์ เรายังแนะนำให้หลีกเลี่ยง เนื่องจากความเสี่ยงของการระบาดระลอกใหม่และการปิดเมือง ที่จะส่งผ่านผลกระทบไปยังกิจกรรมทางเศรษฐกิจในระยะข้างหน้า และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ